สวัสดีครับพบกับผมทนายรถไถซิ่งครับวันนี้ สวัสดีไปทางพี่น้องแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับ วันนี้ก็พามาชมเสี่ยมืดเหมือนเดิมครับ กับงาน ผานสามครับพี่น้อง ไถ ตอยูคาเก่าทิ้งครับ ออกงานช่วงประมาณสัก 3-4 โมงเช้านี่แหละครับ ไถตอยูคาเก่าทิ้งนะพี่น้อง ไร่ละ 2,000 ครับ มันเป็นที่แปลงยูคาที่เสียมืดมาไถมาตัดไว้ครับแล้วก็มาไถครับ ไร่ละ 2,000 ครับ ไอ้ตัวยูคานี่ จะยูคาเล็กครับไม่ใช่ยูคาใหญ่ครับตัวเล็กๆครับ ถ้าเป็นที่ ตอมันใหญ่ๆก็ตกไร่ละ 3,500 ครับ แต่ว่า ตอมันเล็กเสียมืดก็เลยเอา ไร่ละ 2,000 ครับ เดี๋ยวจะพาไปดูครับว่าตอ เล็กขนาดไหนใหญ่ขนาดไหนเดี๋ยวจะพาไปดูครับไร่ละ 2,000 ครับ5 ไร่ครับวันนี้ นี่แหละพี่น้องตอจะขนาดนี้ครับ นี่แหละครับ ขนาดนี้ครับ แล้วก็ นี่แหละครับขนาดนี้ครับนี่แหละครับ ใช่หมดเลยนะครับ5 ไร่ครับแถวนี้ครับ นี่ครับตอจะประมาณนี้ครับ ตีไว้ก็ประมาณสัก 3 ปีครับพี่น้องยูคาครับ ประมาณ3 ปีครับ แต่ว่าถ้า ประมาณ5 ปีขึ้นก็ไร่ละ 3,500 นะครับ แถวบ้านผมครับ แต่ว่า ยูคา ยังไม่ทันได้ใหญ่พอครับก็เลยไร่ละ 2,000 ครับเสียมืด5 ไร่ครับวันนี้ น่าจะได้กินหมูอยู่ครับเสียมืด ไอ้ที่ไถไปโดนก็ค่อยๆไถไปครับ ถ้าไถไม่ได้ก็ใช้ใบมีดเกียดเอาครับ แต่ว่าอันตรายนะพี่น้องกลัวผานจะหักครับ ดูดิพี่น้องเจอตอแล้วครับ ได้ละ 2,000 พอทำไหมครับ โอ้ต่ออยู่ค่าพี่น้อง โอ้โดนต่อแล้วพี่น้อง บางทีก็ใช้ใบมีดเกียดออกก่อนครับถึงไถครับ นี่แหละครับ ไร่ละ 2,000 ครับ ดันออกก่อนครับโอ้ดันง่ายๆพี่น้อง ดูดิครับ ก็ไม่ถือว่ายากนะครับดูดิครับ ทีแรกผมนึกว่าตัวใหญ่ ถ้าจะเอารถผมมาดันช่วยผมกลัวจะไม่ไหวผมก็เลย ลองให้เสียมืดทำเลยครับ ก็ผมก็กลัวเหมือนกันครับ
ไม่ขาดเลย
ไถได้อยู่ลูกพี่ไถได้อยู่ ไถได้อยู่ครับ โอ้โดนตอแล้วพี่น้อง โอ้ไม่เหลือนะพี่น้องขาดเลย ดูดิครับ ตอยูคา ก็ถือว่าไม่ใหญ่นะครับ ดูดิครับพี่น้อง ขาดเลยนะครับ ยูคาครับ นี่แหละครับจัดให้ดูยาวๆครับ5 ไร่ 10,000 บาทครับ ไร่ละ 2,000 ครับ โอ้ขาดโอเบิร์ตเลยพี่น้อง ขาดหมดเลยนะครับ ถือว่ากินง่ายอยู่นะครับ งานแบบนี้ครับ แต่ว่าก็เสี่ยงๆนิดหนึ่งครับกลัวพันจะสีครับ แต่ว่าผมว่าพอทำไหมพี่น้องว่าพอทำไหม ปักใหม่ครับพี่น้อง นี่แหละครับ ต่ออยู่คาครับ โดนผ่านก็ไม่เหลือนะพี่น้องขาดออกเหมือนเดิมครับ ทีแรกผมนึกว่าจะเอาใบมีดดันออกก่อนครับ ไม่ดันเลยครับเสียมืดไถเลยครับ มากับ M6240 เหมือนเดิมครับ มากับรถ ประมาณ1,000 ชั่วโมงครับรถใหม่ครับ คันนี้ก็สุดยอดเหมือนกันครับ เวลาไถไปโดนตอนี่ มีสะดุดนิดๆครับ แต่ว่าก็ไปได้นะพี่น้องดูดิ ดูดิครับ โดนตอก็มีสะดุดนิดหน่อยครับ นี่แหละครับ ไร่ละ 2,000 ผมว่าก็พอทำนะครับ ไถมาได้ประมาณสัก 2-3 งานแล้วครับ ผมว่าไถน่าจะประมาณ2 ชั่วโมงน่าจะจบครับ ใหม่ๆก็ดีหมดแล้วพี่น้องของใหม่ครับ ปกติเขาจะใช้ใบมีดเกล็ดออกก่อนนะครับแต่ว่าเสียมืดไม่ใช่นะครับไม่ใช้ใบมีดครับ ไม่ใช้ใบมีดเกล็ดเลยครับไถเลยครับ ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะพี่น้อง อย่างตอนนี้ก็ถือว่าใหญ่นะครับอย่างนั้นครับ ใหญ่ก็ใหญ่ครับเล็กก็เล็กปะปนผสมกันไปครับ น่าจะกินหมูครับวันนี้เสียมืด วันนี้ก็ จัดผ่าน3เหมือนเดิมนะครับหลังจากไปไถมาเมื่อวานครับ เมื่อวานก็ไถผ่าน3เหมือนกันครับ ที่ผมลงคลิปให้ดูแล้วครับอันนั้นไร่ละ450ครับ แต่ว่าถ้าเป็นผ่าน3ไม่ใช่ญาติกันก็ไร่ละ500นะครับ ตัวนี้ไร่ละ 2,000 ครับพี่น้อง โอ้สะดุดตอบ้างครับ โอ้ ขาดเหมือนเดิมนะครับไม่เหลือครับ ตออยู่ค่ายใหญ่ครับขาดหมดเลย โอ้มีสะดุดนิดๆพี่น้องดูดิครับขาดหมดเลย โอ้ไหวไหม โอ้ไหวพี่น้องไหว ไหวแบบนิดๆครับแบบลำบากหน่อยๆ ใช้ไปมีเกียรติแล้วครับเสียมืด โอ้ แรงนะพี่น้องดูดิ6640นี่ถือว่าแรงขนาดนะครับ แรงม้านี่90แรงม้าไม่ใช่ธรรมดานะครับ แรงเป็นแรงเลยครับ ใช้ไปมีด ปักออกแล้วครับ โอ้ง่ายๆครับพี่น้อง ต่อแม่ใหญ่ก็ถือว่าเกียรติง่ายนะครับ แต่ว่าที่แรกผมนึกว่าจะต่อใหญ่ครับ มาดูก็ไม่ใหญ่นะครับก็พอทำครับ พอทำได้ครับสำหรับรถใหญ่ๆอย่างนี้ครับ แต่ว่าก็เสี่ยงนิดหน่อยนะผ่านครับ ก็กลัวผ่านจะสีด้วยครับดูดิครับ เจอต่อแล้วครับ มีสะดุดครับ เดี๋ยวมืดจะเกียร์ออกก่อนครับ โอ้ ป้องกับดังเลยพี่น้องโอ้ เอา โอ้ ออกนะครับ แรงม้ามันได้ครับพี่น้อง โอ้สบายเลย โอ้ก็ถือว่า พอทำได้ครับ แต่ว่า62นี่ก็จะลำบากนิดหน่อยครับ เพราะว่าแรงม้ามันน้อยกว่าไอ้640ครับ กลัวแต่พานเลยพี่น้องอย่างอื่นไม่กลัวนะ ผมกลัวแต่พานสีครับ ดูดิพี่น้อง M62 ครับ คันเร่งนี่ ได้แตะตลอดเลยนะครับ เวลาไปโดนตอนี่สะดุดเลยนะครับ เพราะว่ารถก็ แรงม้ามันก็ไม่เท่า6640นะครับแต่ก็ทำได้ครับ โอ้สุดยอดเหมือนกันนะครับ โอ้ ยางนี่ ดัง เหยียบตอยูคานี่ดังตลอดเลยนะครับ ไม่มีที่ไหนแล้วครับไร่ละ 2,000 หาดูยากครับ ค่อยๆไปครับถ้าไปเร็วๆ เกิดไปโดนตอนี่ผานสีกไม่คุ้มค่าเลยนะครับ ต้องค่อยๆไถไปแบบนี้นะครับ น่าจะโล3ครับผมดู เพราะว่ามันช้าครับ แต่ว่าถ้า เกียร์หนึ่งนี่น่าจะไถไม่ได้ครับ ไฮหนึ่งหรือกระต่ายหนึ่งน่าจะไถไม่ได้ครับ เพราะว่ากลัวผานจะสีกครับพี่น้อง งานแบบนี้ต้องใช้รอบที่ช้าๆครับ เพราะว่าไอ้ ยูคา มันปลูกไว้ชิดกันครับ โอ้62คันนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ งวดปีละ140,000นะพี่น้อง ก็ถือว่าแพงพอสมควรครับ แต่ว่ามารับจ้างก็คุ้มค่าอยู่นะพี่น้อง เพราะว่างานรับจ้างก็มีเข้ามาเรื่อยๆครับ อยู่กับหน้างานมันๆครับวันนี้จัดให้ดูยาวๆสักนิดหน่อยครับ นี่แหละพี่น้องที่เสียมืดเจียดขึ้นมาครับ ใหญ่ไหมครับก็ไม่ใหญ่นะครับ ถามว่า งานที่ทำแบบนี้ก็60ขึ้นแล้วครับน่าจะทำได้ครับ แต่ว่าต่ำกว่า60นี่น่าจะลำบากครับ60ขึ้นน่าจะพอดีครับ สำหรับกำลังแรงม้ารถนะครับ เสียมืดนี้ งานมีเข้ามาต่อเนื่องนะครับ มีเข้ามาเรื่อยๆครับ ต่อไปก็จะเป็นงานปลูกอ้อยแล้วครับงานปลูกอ้อยครับ เพราะว่าก็มีเข้ามา เรื่อยๆครับเพราะว่ารถมันใหญ่ คนก็ชอบจ้างแต่รถใหญ่ๆอย่างนี้แหละครับพี่น้อง รอบเครื่องนี่ไม่ใช่รอบเครื่องที่สูงนะครับใช้รอบเครื่องที่ต่ำครับ ยูคาแปลงนี้เสียมืดก็มาตัดไว้ครับ เพิ่งเสร็จเมื่อวานนะครับ เสร็จเมื่อวานตอนค่ำๆก็ไปไถแปลงนั้นต่อครับ ก็ขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ